ค่ะวันนี้มาสัมผัสประสบการณ์ Star Wars เป็นยังไงบ้าง
พี่จอยก่อนครับพี่จอยก่อน
ครับผมก็วันนี้เป็นงานเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีระหว่าง LEGO กับ Star Wars นะครับผมก็ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
เกิดพร้อมกันเปล่า
ไปมีแฟน
ช่วงเดียวกันช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนที่ผมติดตาม
เออ
Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลอง ซ้อมดาบเจไดเป็น
ใช่ครับผมก็จะเป็น lightsaber training ครับผม ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้ว พอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
นี่จริงครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่เอาจริง
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
ชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบจริง
เออ
ๆ เลยนะ ชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
โอ
เอาไว้
้ สาย dark เลยนะ
ใช่เพราะเรา
ตัวร้ายเลยนะ
ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมีมิติค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
อย่างในงานก็จะมีให้ชมตัวหายากด้วย
ใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
ถึงวันที่6ใครอยาก
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ 25 ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะเพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงฮะ
แซวเพื่อนหน่อยดิแซวหรือยังเพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
ผมต้องแซวอะไรครับ
เพื่อนเปลี่ยน
เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
ก็เอาจริงๆ มันก็ feel นี้แหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เราก็ happy ที่แบบเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
อ๋อ
feel นั้นแบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรอย่างนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบ เขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
ช่วงก่อนหน้านี้เราพอจะระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไง
เราทราบมาก่อนไหมหรือว่ามาก่อนแล้วเขามาปรึกษาเราก่อนไหม
ถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ ปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น feel ตกใจมากกว่า แต่ว่าพอแบบได้รู้จักได้อะไรก็ดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคู่นี้
ผมว่า เหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่า มันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันและกันและกัน ผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
มีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะเพราะเขามีแฟน
ก็ไม่นะ
<laughs> อ๋อเหรอเขาแบ่งเวลาได้เหรอ
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ๋อ แสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปทริปกันบ่อย
ก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
แล้วเรา
ไปเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
อะไรนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ
อ่ะแล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกว่าอ๋อ
อ่า
เราโสดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เรา เรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เออ
เราก็มีแบบมีก้อนมีอะไรอย่างนี้เพื่อนเป็นชื่อเพื่อน
ก่อน อ๋อ
คือเพื่อนจะ ตกใจเลยเนี่ย
เราอยาก พี่ก็นึกว่ามีอะไร
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็เห็นเพื่อนมีแล้วก็
อ่า
เออใช่ไหมมันจุดไฟทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมี
เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
moment แบบนี้บ้างบ้างไหม
เอาจริงๆถ้าไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
feel นั้นดีกว่าคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราแล้วกันเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิด ครับ
มียัง
อะไรนะ
มีหรือยังมีหรือยัง
แข็งใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะครับหา
ไปหาเองไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
จริงๆหรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับแค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะสมมากกว่าเรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่ายังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
ยังไม่เจอ ไม่ถามว่าเนเน่มีเพื่อนบ้างไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มี
อ๋อเหรอ
มีแซวเหรอ
แซวๆไปบ้างใช่มีแบบ
แซว แต่ว่า มีเพื่อนโสดๆไหม
ก็มีแบบ กินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆ
แล้วได้บอกว่า
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกมีแต่คนจีนเอาไหม
อ๋อ เราได้ไหมได้ไหม
ผมว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
อ๋อ เนี่ยเราเขาเปิดตังค์แล้วเราก็เบรกตัวเองไงเราก็ชวนตัวเอง
ใช่ ก็นั่นแหละครับก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าครับผม
อ่ะตัดผมลุคใหม่
ใช่วัน
เออ
ยังไง
นี้ก็
ตัดผมอีกแล้ว
คะ
นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
อ๋อ
แสดงว่าจะมีงาน
ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหม สารภาพมา
<laughs> ใช่จริงๆเราก็ยังไม่อยากตัดแล้วแต่ว่าเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ก็เป็นโปรเจกต์ แถวแถวเนี้ย
แต่
อ่าเดี๋ยว
อยากให้เราติดตามแล้วกันอยากให้เราติดตามแต่
เกี่ยวกับการแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
เป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้
หนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็จะเจอกัน
เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่าทำไมผมถึงตัดผม
เสียดายไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
อ่า เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาวเร็วเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับมันเลยแบบ ยาวค่อนข้างไว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับผมเดี๋ยวยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในทรงนี้ไปนานไหม
ก็จริงๆก็อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแล้วก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกลับ3 ขวบ
ใช่ครับผมก็3 ขวบก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณจ้าค
ขอบคุณครับ
ะ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ